สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเรียกได้ว่าเมื่อคืนเนอะน้องออมไปออกงานอีเวนท์ที่สยามพารากอนใช่ไหม เป็นงานแฟชั่นใช่ไหมคะโอ้โหเรียกได้ว่าเรียกเสียงเกรียวกราวน้องออมนี่ไปในฐานะแขกรับเชิญของแบรนด์เสื้อผ้าคนไทยเนอะ Closet ใช่ไหมคะก็สวยลุคแบบ คือน้องหลิงน้องออมอะเวลาแต่งลุคอะไรอย่างเงี้ยมันดูได้ทั้งสวยแล้วก็เท่ซึ่งมันเป็นเหมือนตัวแทนของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยสวยด้วยเท่ด้วยจะว่าหล่อด้วยก็ได้หลายคนพี่สาวจินเห็นแล้วทำไมน้องออมหล่อขึ้น เขาชอบกันเขาชอบกันเดี๋ยวนี้มันเป็นความสวยที่แบบ คือจะมาสวยหวานนะมันไม่เกิดแล้วนะเห็นไหมพี่หลิงอะเล่นบทนางเอกที่ผ่านมาสวยหวานไม่เกิดค่ะสมัยนี้ต้องสวยด้วยเท่ด้วยหล่อด้วย อย่างเช้านี้เนาะที่เอาเบื้องหลังที่พี่หลิงไปซ้อมยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าอยากจะเป็นเป้าพี่หลิงมายิงเป้าตรงนี้ได้เลยค่ะหนูยอมเป็นเป้าให้พี่ยิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ขำๆเนาะแต่ข่าวดียังไม่หยุดหย่อนนะคะเพราะจากการที่น้องออมไปออกงานอีเวนต์เมื่อวานที่สยามพารากอนอะมันเป็นงานพวกเนี้ยมันคือจะเห็นได้ว่าน้องหลิงออกงานอีเวนต์น้อยเนาะใช่ไหมแต่จะไปแนวพรีเซนเตอร์เยอะเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าน้องหลิงไม่มีเวลามากน้องออมก็ไม่มีเวลาแต่น้องออมยังออกงานอีเวนต์เยอะกว่าพี่หลิงเยอะนะคะล่าสุดไปออกสยามพารากอนแล้ว บรรดาแขกไปใครมามีพวกเอเจนซี่เมืองนอกอ่ะเขาก็ได้รับเชิญมาดูงานนี้ด้วยนะแล้วเขาไปพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ เตรียมจะเซ็นสัญญา กับน้องออมพี่สาวจีนฟังแล้วตกใจเฮ้ยน้องออมติดสัญญาอยู่ช่อง3ไม่ใช่หรอทางน้องออมน้องหลิงอ่ะเป็นศิลปินในสังกัดของช่อง3นี่ เธอหมายความว่าอะไรเธอจะไป แย่งชิงน้องออมมาเลยหรอคล้ายๆว่า ขอซื้อตัวเขามาเลยอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบริษัทเอเจนซี่เนี้ยเอก็ลองเข้าไปดูนะว่ามันบริษัทเอเจนซี่อะไรใช่ป่ะ หน้าตาของเขาเขาใช้ว่าเป็นจริงๆเขาใช้เป็นชื่อภาษาจีนนะ แล้วเขาก็เป็นโลโก้เขียนว่า G Star G ก็ตัว G เยอรมันแล้วก็ Star ที่แปลว่าดาวอะ G ขีด Star อย่างเงี้ยค่ะ G Star นะ แล้วเอก็ไปดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรใช่ป่ะแต่เห็น IP เขาจดอยู่ที่ประเทศไทยนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นพวกบริษัทเอเจนซี่แล้วมาตั้งอยู่ที่เมืองไทย แล้วเขาก็ส่งคอนเทนต์ทำงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่ตามเมืองนอกหรือเปล่า อันนี้เอยังไม่แน่ใจเพราะว่าไปหาใน Google อะไรอย่างเงี้ยยังหาไม่ค่อยเจอนะว่าบริษัทนี้ทำอะไรกันแน่ แต่เท่าที่ดูจากบัญชีโซเชียลในเนี้ยเขามาคอยติดตามดาราศิลปินไทยมีด้วยนะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า กดไลค์กดชอบอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างน้อยเป็นหลักร้อย แต่เมื่อวานงานของน้องออมอะโพสต์เดียวคนกดหัวใจให้เป็น 1,300 มันก็แสดงได้ถึงกระแสความนิยมของน้องออมตอนนี้ในโลกโซเชียลแพลตฟอร์มจีน นะ ก็คือน้องออมกับน้องหลิงตอนนี้ ที่เมืองจีนเขารู้จักกันไปหมดแล้ว เพราะว่า ก็เออยู่โซเชียลเมืองจีนน่ะโพสต์น้องหลิงน้องออมอย่างเยอะอะมีไม่ซ้ำแต่ละรูปแบบจะเอารูปแบบไหนล่ะ ใช่ไหมคราวนี้อ่ะกลับมาดูบริษัทนี้นิดนึง G-Star เนี่ยเขาบอกว่า เขาเป็น คล้ายๆ ให้คำปรึกษาวงการธุรกิจบันเทิงที่ทันสมัยที่สุดนะในของเกี่ยวกับในวงการบันเทิงเมืองไทย แล้วก็ยัง จะไปขยายความสัมพันธ์ ระหว่างศิลปินกับวงการบันเทิงก็คือช่วยเป็นตัวกลางได้ก็คือเอเจนซี่แหละเอเย่นนั่นแหละ ให้กับทั้งไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวนะ จีนก็ด้วยญี่ปุ่นก็ด้วยเกาหลีก็ด้วยและไทยก็ด้วยก็คือในแถบเอเชีย นี่แหละค่ะก็คือเขาเป็นเอเจนซี่ก็คือ ประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะจัดอีเวนต์แล้วแบบเชิญดาราคนไหนไปอ่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นตัวกลางให้เป็นบริษัทเอเย่นนั่นแหละรับจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนเมื่อกี้เขาตกใจเลยไงบอกเฮ้ยน้องเขาติดสัญญาอยู่ไม่ใช่หรอเธอจะไปแบบว่า ซื้อตัวน้องมาเลยหรอแบบประมาณว่าฉันทุ่มทุนซื้ออ่ะ เขาบอกเฮ้ยขอโทษขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดบริษัทนี้มาตอบนะ ไม่ได้จะไป ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาว่าจะเป็นเอเจนซี่ให้น้องสำหรับงานอีเวนท์ที่ต่างประเทศ นะเดี๋ยวเอดูอีกนิดนึงว่าต่างประเทศเนี่ยเฉพาะแค่จีนหรือเปล่าหรือว่า เอเชียทั้งหมด แต่เขาบอกว่าเขาขอย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่ นะคะ คราวนี้เท่าที่เอดูผลงานที่ผ่านมา ถ้าเป็นเว็บไซต์เขานะเหมือนเขาไปจัดพวกสิงคโปร์อะไรด้วยนะก็คือประเทศไหนที่แบบ ที่คนจีนไปตั้งรกรากอ่ะแล้วอยากจะดูศิลปินคนไหนอ่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นเอเย่นหางานให้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ น่าสนใจค่ะน่าสนใจ อ๋อเมื่อไปอ่านคำอธิบายเขาอีกทีในกรณีของน้องออมเนี่ย เขาหมายถึงว่าจะเซ็นสัญญาทำงานอีเวนต์ของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้นนะณตอนนี้นะ เขาขอโทษที่ทำให้คนแบบว่าตกตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยน้องเขามีสัญญาอยู่กับช่อง3นี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นศิลปินในสังกัดเขาบอกจะไปเซ็นสัญญาในด้านของการจัดอีเวนต์ภายในประเทศจีนหลายคนมาเลยค่ะเธอ ขอให้เธอประสบความสำเร็จในการเจรจานะแล้วหางานอีเวนต์ให้น้องเยอะๆน้องจะได้แบบมาจีนบ่อยๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นต้าเหลียนหางโจวบางคนก็บอกต้าเหลียนบวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมานะมานะเซี่ยเหมินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเธอทำได้สำเร็จนะเธอนี่มันสายตายาวจริงๆไม่ได้ชมว่าเขาแก่นะคะ ใครๆว่าชมว่าเขามองการไกล บอกโอ้โหเธอดึงคนนี้น้องคนนี้มานะน้องออมนะเธอเงินทั้งนั้นละจ้า นะเขาบอกใจเย็นนะบริษัทนี้เขาบอกใจเย็นนะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่หลายคนบอกเธอทำไมเธอไม่เซ็นกับพี่หลิงไปด้วยอ่ะสองคนนี้เขาต้องมาคู่กันนะเขาถึงจะแบบใสสว่างสุขสว่างอะไรอย่างเงี้ยเอาน้องหลิงมาเซ็นด้วยแต่ว่าเอเจนซี่นี้ไม่ได้ตอบในกรณีของน้องหลิงนะคะแต่ที่เขาสนใจมากๆคือกรณีของน้องออมหลายคนบอกว่าน้องออมมาขายได้แน่นอน perfect แล้วรูปร่างภาษาได้ นะเรียกได้ว่าโอ้โหหนทางโกอินเตอร์น้องไม่ไกลแล้วค่ะเพราะว่า น้องมีพื้นฐานมาดีอยู่แล้วอะใช่ไหม แต่ว่าถ้าให้เอมองเหรอยังไงยังไงนะพวกนี้นะต้องผ่านทางช่อง3น้องออมอย่าเพิ่งทิ้งช่อง3นะถึงว่าหมดสัญญาอะไรอะเอว่าให้ช่อง3เขาช่วยกรองสัญญาพวกนี้แล้วเหมือนช่อง3เขาก็ละเอียดรอบคอบระดับหนึ่งนะเขาทำอยู่วงการนี้มานานนี่คะเขามีเส้นมีสายอะเขารู้จักคนเยอะในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้ากลับฮ่องกงนะโอ้โหช่อง3เขาดีกว่าฮ่องกงมาตั้งแต่เอเด็กๆแล้วอะใช่ไหมเขารู้จักคนข้างในฮ่องกงแต่จีนแผ่นดินใหญ่เอไม่แน่ใจว่า ช่อง3เดี๋ยวมันก็ลิงก์ถึงกันได้แหละเพราะว่าคนทีวี การบันเทิงของฮ่องกงอ่ะพอฮ่องกงกลับคืนจีนคนในฮ่องกงก็ เขารู้ว่าจีนตลาดใหญ่หันไปเล่นตลาดจีนกันก็เยอะช่อง3น่าจะมีเส้นสายก็จะได้รู้ว่าใครเป็นใครเพราะวงการนี้ต้องบอกตามตรงว่าเสือสิงกระทิงแรดเราไปเดี่ยวๆไม่มีแบ็คอ่ะมันเสี่ยวมากว่าเดี๋ยวเผื่อไปเซ็นสัญญาทาสนี่เสร็จเลยใช่ไหมเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุภาษาจีนเราก็ไม่ได้เพราะว่าไปเซ็นสัญญาพวกเนี้ย พอเข้าใจว่ามันอาจจะมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษใช่ป่ะแต่มันก็ไม่ใช่ภาษาแม่เราอะเดี๋ยวมันไปตกหล่นอะไรผ่านช่อง3ดีที่สุดค่ะให้เป็นช่อง3จัดการไปนะช่อง3จะได้ส่วนแบ่งอะไรไปบ้างก็ให้ช่อง3เหอะเพื่อความปลอดภัยเราเองแล้วแบบอยู่ช่อง3มันเหมือนอยู่กับญาติผู้ใหญ่อะใช่ไหม มันกรองระดับหนึ่งเฮ้ยแต่ดีใจนะว่าน้องแบบก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะ เนาะก็บอกแล้วยุคนี้ยุค9ใช่ไหมเอไม่ได้จำผิดใช่ไหมยุค9ผู้หญิงมาแรงแรงอย่างนี้นี่เองอะใช่ไหมน้องออมนี่โอ้โห Made in Thailand ของแท้ Made in Thailand ของแท้ และน้องกำลังจะ go inter ของแท้ โอ้แล้วถ้าน้องออมนะ ใส่เสื้อยันใส่เสื้ออะไรอีกนะโอ้โหระเบิดระเบ้อ นะเพราะว่าเอาจริง น้องเขามีกลิ่นอายความเป็นไทยเยอะเพราะน้องเกิดที่ไทยโตที่ไทยล้วนๆคนนี้ของแท้ไม่ได้ว่าน้องหลิงของไม่แท้น้องหลิงเนี่ยต้องพูดตรงๆนะว่ายังดีนะแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นฮ่องกงเข้าใจป้าเด็กเด็กผู้หญิงอะลูกสาวอะก็จะสนิทกับแม่อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้กลิ่นอายความเป็นไทยมาซะเยอะ ในสถานการณ์กลับกันถ้าน้องหลิงอะแม่เป็นคนฮ่องกงพ่อเป็นคนไทยอันเนี้ยน้องหลิงอะเอว่านะ จะยิ่งเหมือนสาวฮ่องกงมากกว่านี้นี่เขายังได้กลิ่นอายของความเป็นสาวไทยอยู่นะคะนิสัยนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เอได้ยินมานะ สาวฮ่องกงจริงๆอ่ะดุนะเป็นคนดุแล้วก็ส่วนผู้ชายฮ่องกงเนี่ยจะค่อนข้างเหล่าซิกถ้าใครเป็นคนจีนก็จะรู้เนอะผู้ชายฮ่องกงอ่ะผู้ชายกวางตุ้งอ่ะเหล่าซิกอันนี้ที่ผู้ใหญ่เขาเล่าสืบต่อกันมาประมาณนี้นะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาบอกคนกวางตุ้งคนฮ่องกงโดยเฉพาะคนฮ่องกงจะออกแนวนี้ผู้หญิงฮ่องกงจริงๆดุแล้วแนวกากันอ่ะสูบบุหรี่อ่ะเป็นเรื่องปกติเลยก็เราดูดาราฮ่องกงสมัยก่อนก็ได้เหมยเยี่ยนฟางจางมั่นอี้ถ้าใครเกิดยุค90น่าจะรู้จักเนาะเด็กๆรุ่นใหม่ก็คงเกาหัวแกรกๆอะไรอ่ะแอดก็ฟังไว้เป็นเนาะความรู้ละกันเหมยเยี่ยนฟางจางมั่นอี้พวกนี้เขาสูบบุหรี่ทั้งนั้นละค่ะนอกจอนะในจอไม่รู้มีใครเคยเห็นบ้างตอนนั้น มันยังไม่ได้รณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่ออกทางหน้าจอเพิ่งมาหลังๆเนี่ยที่เขารณรงค์ก็ 10-20 ปีมานี้เองที่ว่าไม่ให้สูบบุหรี่ออกหน้าจอใช่ป่ะโอ้โหก่อนหน้านั้นหนอฟรีสไตล์ หรือเต๋อหัวนี่สูบคีบบุหรี่อ่ะออกแนวแบบ กูว่าใจอ่ะใครทันบ้างเอาไปกูว่าใจอีกอะไรของแอดก็กูว่าใจมันก็คล้ายๆแบบสะท้อนว่า แก๊งมาเฟียในฮ่องกงอ่ะอุ้ยดังมากค่ะมีตั้งหลายเวอร์ชันใครทันบ้างอ่ะอย่ามาแอบแอนะว่าไม่ทันมีเอทันอยู่คนเดียวอย่ามาแอบแอนะ โอ้ยุคนั้นคือเท่คือสูบบุหรี่แล้วเท่ก็เลยเป็นเนี่ยแล้วมันก็มีอิทธิพลมาถึงวัยรุ่นเมืองไทยตอนนั้นก็คือสูบบุหรี่กันใหญ่เลยถ้าคีบบุหรี่ของพี่หลิวอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าทั้งเท่แล้วก็ขี่มอไซค์นะ คาบบุหรี่ไปด้วยขี่มอไซค์นะเห็นไหมถ้าใครเกิดทันก็คือยุคนั้นอะผู้ชายวัยรุ่นก็เนี่ยแหละค่ะจะขี่มอไซค์แล้วก็คาบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยใส่หมวกกันนงกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยยังใส่อยู่ยุคนั้นเป็นอะไรที่เท่แล้วย้อนกลับไปมันก็คลาสสิกนะมันก็มองแล้วมันก็ยังเท่อยู่จริงๆอะถึงแม้ว่าจะรู้ว่าบุหรี่มันอันตรายแต่มันเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์อะคล้ายๆว่ามันผ่านทางบทละครทางตัวละครแล้วมันก็ทำให้เราแบบถ้าลุคเนี้ยมันต้องลุคผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะใครอย่าแตะอีกแล้วใครอย่าแตะใช่ไหม นั่นแหละน้องออมเนี่ยลุคอะเป็นสาวฮ่องกงได้เลยนะเพราะคนฮ่องกงจริงๆเขาชอบ ลุคมันดูเป็นสาวทันสมัยอะหน้าไม่ต้องหวานมากแต่หน้ามันจะเฉียวเฉียวหมวยเนี่ยน้องออมหน้าหมวยแล้วอย่าไปศัลยกรรมเยอะถ้าจะทำอย่าทำเยอะทำได้แต่อย่าเยอะ ถ้าไม่ทำน้องออมก็สวยอยู่แล้วเอาจริงไม่ต้องไปทำก็ได้เพราะตอนนี้น้องหน้าได้แล้วไม่ต้องไปทำตามสมัยพิมพ์นิยมของคนไทยไม่ต้องนะหน้าแหลมๆเล็กๆปากแบบเจอๆไม่ต้อง บางทีมันดูแล้วมันไม่ค่อยสบายตาหน้าน้องออมตอนเนี้ยโอเคบางคนบอกน้องอาจจะไม่ได้ทุกมุมแต่น้องดูธรรมชาติอ่ะมันดูแล้วมันดูสบายตาน้องออมอย่าเพิ่งไปทำหน้านะถ้าจะทำอย่าเพิ่งไปทำนะ เอาจริงๆถ้าไม่ทำได้ก็ดีอ่ะเพราะน้องออมสวยในแบบธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้วแหละที่มันทำให้น้องออมเกิดรู้ป่ะอย่าไปทำตามพิมพ์นิยมนะไม่รู้สิใครไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมนะแต่แบบ น้องออมหน้าอย่างเงี้ยมันเลยเป็นเอกลักษณ์อ่ะไม่จำเป็นต้องสวยตามพิมพ์นิยมอ่ะ เนี่ยแหละเอเย่นเขาเลยสนใจกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจามีใครมีข่าววงในบ้างไหมคะมาบอกกันได้นะแต่ยังเจรจายังไม่สำเร็จนะต้องบอกก่อนขอย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่ เนี่ยแหละผ่านช่อง3ดีที่สุด ดีใจด้วย และอย่าลืมนะคะคนจีนบอกมาแล้วเอาพี่หลิงไปด้วยนะสองคนนี้เขาต้องไปคู่กันมันถึงจะแบบ มันถึงจะเกิดแล้วเขาก็ย้ำเอเจนซี่นี้ด้วยนะเธอถ้าเธอได้เซ็นสัญญากับน้องเขาจริงๆแล้วอะเธอต้องคัดงานน้องให้เขาดีๆเลยนะต้องเป็นงานที่แบบทันสมัยงานที่แบบร่วมสมัยแบบเป็นงานแบบงานแบรนด์หรูงานแบบงานดีๆอะต้องคัดงานดีๆให้น้องนะไม่ใช่ไปรับงานซีซัวเดี๋ยวแบบ ไปรับงานอะไรอย่างนี้มาแบบที่มันเพราะตอนนี้เนี่ยน้องหลิงกับน้องออมอ่ะเขาวางตัววางแบรนด์คือช่อง3ก็ต้องนับถือนะก็คือคัดงานให้เป็นงานที่แบบ งานที่มันเพิ่มมูลค่าตัวน้องอ่ะไม่ใช่งานอะไรที่แบบใช่ไหม ก็ต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะถ้าเธอเป็นเอเจนต์เธอต้องคัดงานน้องให้ดีๆนะ สรุปแล้วนะคะเราคนไทยตบมือค่ะแล้วก็นั่นล่ะสนับสนุนให้น้องออมตอนนี้ยังผ่านช่อง3อยู่อาจจะโดนหักค่าในหน้าค่าอะไรให้กับช่อง3ก็ให้ไปเหอะถือว่าเราสบายใจไม่ต้องมานั่งดูสัญญาณให้ปวดหัวสัญญาพวกนี้ปวดหัวนะต้องไปจ้างทนายจ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้มาจบตรงนี้ละกันนะสำหรับใครที่ฟังแล้วดีใจ หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงมีข้อมูลอะไรก็มาร่วมแชร์ข้อมูลข่าวสารกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ